สำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ก็จะเอาคำสอนหลวงพ่อทูลมาขยายให้ฟัง หลวงพ่อทูลจะบอกว่าการยึดกับอัตตาตัวตนเป็นสิ่งที่นำทุกข์มาหาทุกคนในโลกนี้ ส่วนใหญ่แล้วคนหลายๆคนก็จะพูดเรื่องนี้กันบ่อยว่าอย่ายึดอัตตานะ ไม่มีตัวตนไม่มีตัวตน แต่คนส่วนใหญ่จะฟังไม่รู้เรื่องว่ามันหมายความว่ายังไงไม่มีตัวตน ตัวฉันก็นั่งอยู่นี่ ฉันก็กินอยู่นี่นอนอยู่นี่แล้วจะบอกว่าไม่มีตัวตนได้ไง มันฟังแล้วมันเข้าใจยาก แต่ในความเป็นจริงตัวตนมันมีสองแง่ มันมีตนรูปและตนนาม แต่เราจะพูดถึงแค่ตนนามอย่างเดียววันนี้ ตนนามของเราคืออะไร วันก่อนมี ผู้ใหญ่มาที่วัด แล้วก็ทักว่าคนนี้คุยเก่งจัง อาจจะเรียกว่าพูดมากจัง แล้วก็ทักว่า เออ นี่เราคุยเยอะขนาดนี้เราลองฟังคนอื่นคุยบ้างสิ เขาก็บอกว่า ไม่ได้หรอก ฉันพูดอย่างนี้มาตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว ฉันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว ฉันไม่เปลี่ยนหรอก ฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ย ใครไม่ ใคร ใครไม่ชอบก็ช่วยไม่ได้ ก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้ นี่คือนิสัยของคนที่ยึดกับอัตตาตัวตนของตัวเองแล้ว ไม่ใช่ยึดว่าหลงตัวเองนะ แต่ยึดว่านี่คือฉัน และฉันก็ยินดีกับสิ่งนี้ และฉันก็จะไม่เปลี่ยนสิ่งนี้ หรือว่าคนบางคนเป็นคนสะอาด ชอบเก็บกวาดทำนู่นทำนี่ คนทักว่า โอ้ เธอเก็บกวาดเยอะจัง ทำให้ฉันรู้สึกเครียด ทำให้ฉันอยู่ในบ้านกับเธอไม่ค่อยสะดวก เธอเก็บทั้งวันทั้งคืน หรือว่าเป็นคนสกปรกเกินไป แล้วมีใครทักว่า เธอนี่ทำไมสกปรกอย่างนี้ เราจะตอบว่ายังไงถ้าเป็นเรา ก็ช่วยไม่ได้นี่ พ่อแม่ฉันสอนมาให้ทำความสะอาด ฉันก็ทำความสะอาด หรือเราจะตอบว่า ก็ฉันอยู่ของฉันได้แบบนี้อ่ะ เธอจะมายุ่งอะไรกับฉัน วันก่อนก็ยังมีใครไปโพสต์อะไรใน Facebook ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบถ่ายรูปโป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็ออกมามาด่าคนใน YouTube ว่า พวกเธอมาดูรูปฉันเอง แล้วก็มาด่าฉันว่าฉันโป๊อย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นหนักหัวอะไรของพวกเธอ ฉันจะโป๊ก็เรื่องของฉันสิ มันก็ตัวของฉันอย่างเงี้ย แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะ คือทำไม เขายึดความที่ว่านี่คือฉัน ฉันอยากทำ ฉันต้องทำได้ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ปัญหาคืออะไร เรายึดความเป็นเรา เรายึดความที่เราเชื่อว่าเป็นเรา แต่เราไม่สังเกตถึงผลที่ตามมาเลยอ่ะ การที่เราเป็นแบบนี้อ่ะ การที่เราพูดมาก มันทำให้คนไม่อยากคบเราบ้างไหม มันทำให้คนไม่อยากจะรู้จักเราไหม ทำให้เมื่อไหร่ที่เรามาที่ไหนสักที่คนเดินหนีกันไหม หรือเราเป็นคนที่บ้าความสะอาดมากๆอย่างเงี้ย ทำให้คนอื่นอยู่ด้วยไม่ได้ กลายเป็นเราต้องอยู่คนเดียวอย่างนี้ไหม หรือว่าเราเป็นคนสกปรกมากๆ ทำให้คนอยู่ใกล้ตัวเรายาก ทั้งตัวเหม็นทั้งบ้านสกปรก มันเป็นเราหรือเปล่า หรือว่าเราแต่งตัวโป๊ๆชอบถ่ายรูปถ่ายภาพก็ไม่ว่ากัน แต่ดูทุกข์ที่ตามมาหรือเปล่า นี่ก็นี่ไง ทั้งคนด่าคนประจาน คนดูถูก คนหาเรื่องเราอย่างเงี้ย ถามว่าเรามีสิทธิ์ไหมที่จะเป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็น มีสิทธิ์ แต่ถ้าเรายึดกับความมีสิทธิ์อันนั้น เราก็ต้องพร้อมที่จะรับทุกข์ที่ตามมาด้วย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อเราตั้งขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องสู้สำหรับสิ่งนั้น เราตั้งมาว่าเราเป็นคนไทย เมื่อใครด่าคนไทยเราก็ต้องสู้ เราตั้งมาว่าเราเป็นคนชอบสะอาด เมื่อใครด่ามาเราก็ต้องสู้ การที่เราตั้งตัวขึ้นมาว่านี่คือฉันนะ เมื่อมีอะไรกระทบ เราก็ต้องเจ็บ เราก็ต้องสู้ สู้เราเป็นคนที่เหมือนน้ำจะไม่ดีกว่าเหรอ น้ำนี่ใส่แก้วก็อยู่ได้ ใส่ถ้วยก็อยู่ได้ ใส่ในก๊อกก็อยู่ได้ ใส่ในท่อก็อยู่ได้ น้ำนี่ไม่สนเลยว่าเธอจะเอาฉันไปไว้ตรงไหน ฉันก็ยังเป็นน้ำเหมือนเดิม คือฉันปรับตัวตามเธอได้ น้ำถึงว่าไปไหนก็อยู่ได้ ถึงบอกไงว่าเราควรทำตัวเหมือนน้ำ คือไปไหนก็ให้ปรับตัวเข้ากับที่นั้นให้ได้ อย่าให้สร้างทุกข์ น้ำอ่ะไม่ได้ไปสร้างลำบากให้ใคร น้ำไปอยู่ตรงไหนก็อยู่แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้เรียบร้อย จะเอามาล้างชามล้างจานก็ทำ จะเอามาให้ดื่มก็ได้ จะเอามาให้อาบก็ได้เช่นเดียวกัน น้ำเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของการที่ไม่ยึดอัตตาของตนเอง เราเช่นเดียวกัน อย่าไปยึดเลยว่าเราเป็นอันนั้นเราเป็นอันนี้ เป็นว่าเราจะเป็นคนสังเกตว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร แล้วเราก็จะปรับตามสถานการณ์อันนั้น นี่คือนิสัยของคนฉลาด นี่คือนิสัยของคนที่ทุกคนรัก นี่คือนิสัยของคนที่จะมีความสุข ถ้าอย่างนี้แล้วก็จงขอให้ทุกๆท่านทั้งหลาย ได้ปฏิบัติตนปฏิบัติใจให้เราเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ แล้วไม่ยึดอัตตาตัวตนในแง่นี้ต่อไปเถิด